อากาศธรรมชาติครับภูเขาครับ ภูเขา เป็นภูเขาหินปูนนะครับ ภูเขาหินปูน ติดกับแม่น้ำฮู้ครับ แม่น้ำอู ที่นั่งเรือมาเมื่อกี้นะครับ ท่าเรือ สบายดีพี่น้อง เมื่อที่พามาล่องแพไปเมืองงอยครับ ตอนนี้หนองเขียวครับ อยู่หนองเขียว ล่องเรือจะไปเมืองงอยครับ เมืองงอยจะบ่มีทางรถยนต์ไปได้ครับ ไปได้ทางเดียวครับ คือทางเรือ
ลุงเด๋อขับเองไหมอ่ะ
ฮะ แม่นบ่เหรอ <laughs> รู้เองรถแม่นบ่ ซิ่งเลย
ไปนั่งพี่กันได้นะนี่
นั่งได้เบิดแล้วโอ้ย
ภูเขาครับ ภูเขาครับ สวยงามครับ สวยงาม เสน่ห์ของเมืองงอยครับ เป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขาครับ เมืองเก่าเมืองแก่ เป็นเมืองของนายพลทหารเก่าครับ ไอ้ตามเรื่องเล่าครับ ตามเรื่องเล่า คุ้ย คุ้ย <laughs> คุ้ย มีคุ้ยดอนพร้อม คุ้ยดอน คุ้ยดอน โอ้ คุ้ยดอนตั้งสี่โต อยู่เมืองไทยได้ราคาแท้ๆ ได้คุ้ยดอนนี่ แพงนะเมืองไทยคุ้ยดอนเนี่ย
อยู่ลาวนี่บ่นะ เขาฆ่ากินเลยนะ
แต่อยู่นี่กินเนื้อควายเนาะ
แม่น
เมืองไทยบ่กินหวาน <laughs> มื้อเช้าไปตลาดก็ไปเจอเขาอ่อม อ่อมใส่อีหยังนี่แหละ ว่าสิซื้อมากินอยู่ <laughs> อ่อมเนื้อควาย ถึงแล้วครับ เมืองงอย ใช้เวลาเดินทาง 45 นาที 50 นาที โอ้เล็กหน่อยเล่นน้ำ กำลังมวนเลยคน โอ้บ่ยานใบพัดเรือเลย วิถีชีวิตของ
มันสีย่ามันแรง
ชาวบ้านครับ
มาสักหลักเลยบันได
สุดยอดเลยนี่ เกิดมากับน้ำ
มีน้ำตาสู้รู้บนน้ำเรารู้
ว้า อ๋อคือพ่นบอก
ระวังระวัง
โอ้ยสองรอบล่ะลูกย่ำไหนแม่นแม่นขนาดเลย โป๊กเลย ถึงแล้วครับเมืองงอย ถึงแล้วครับเมืองงอยมาครั้งแรก สวัสดีเมืองงอย เมืองเก่าเมืองแก่ที่อยู่ในหุบเขา มาเที่ยวเมืองงอยแล้วจะได้บรรยากาศธรรมชาติครับภูเขาครับ ภูเขา เป็นภูเขาหินปูนนะครับภูเขาหินปูน นี่ก็แม่น้ำฮูครับ แม่น้ำอู ที่นั่งเรือมาเมื่อกี้นะครับ ท่าเรือ เป็นเมืองที่ธรรมชาติดีครับ อยู่ริมน้ำอยู่ริมเขา ปกคลุมด้วยเขา ชาวเมืองงอย ยินดีต้อนรับ เมืองงอยนี่มีประชากรประมาณ600คนครับ ประชากร600คนมีครอบครัวอยู่140ครอบครัวครับ เอาพี่น้อง มาเบิ่งนี่ครับ ระเบิดครับ นี่ครับระเบิด ผลงานของอเมริกาครับ แม้กระทั่งอยู่เมืองง่อยยังมีระเบิดครับ ยุคสงครามเวียดนามนี่ครับ ระเบิด นี่ครับ วิถีชีวิตนั่น อันนี้เขาเอิ้นตำหูกเลยเนาะ ตำหูกตำหูก
เรียกตำพาแบบตำซิ่งก็คือ
อ๋อผ้า เฮ้ยมีตัวน้อยพร้อมนะ <laughs> ผ้าซิน
อาซินทง อาปูโตะ
ผ้าซินผ้าปูโตะโอ้
อาทังโคเด้
พื้นเท่าไหร่
อะไรก็มีขายทื่อ
ขายถือพื้นเท่าไหร่
อันนี้นะ200,000
200,000
อาปูโตะพายาวนี่
อ๋อพื้นละ200,000
อันนี้60,000
60,000อันนี้
อันนี้
ผ้านี่60,000
สวยๆเด้
อันนี้ผ้าปูโต๊ะปูเตียง 200,000
เออ200,000
200,000
เฮ็ดยากแหละนี่
เออ
แบบนี้เฮ็ดยาก จุกบ่ถือ
เขาเอิ่นตำหูกเนาะ
เออ
ตำหูกอ๋อมีสองอันอันนั้นหน่อยอันนี้อันใหญ่
เอออันน้อย
เออ
อันน้อยแบบนี้เด้
อ่ะโดยเดี๋ยวไปไหว้พระก่อน
เออ
ไปไหว้พระก่อน ไอ้ขอบใจเด้อ
หน่วยน้อยๆหั่น
มันคงจะดังกว่าสนั่นหวั่นไหวเลยเนาะ
มาเบิ่งบักแตกครับ บักแตกครับบักแตก โอ้มีลูกพร้อม มีลูกเล็กลูกน้อยพร้อม <laughs>
จากอะไรทำอะอเมริกา
แล้วที่เยอะที่สุดในโลกก็คือที่ลาว เยอะที่สุดในโลกนะตอนที่ตั้งแต่อเมริกาทิ้งระเบิดมา
ทิ้งอะไรกันขนาดนั้นเพราะสาเหตุอะไร
ถ้าลึกๆแล้วไอ้ตามที่พวกนักวิเคราะห์เรื่องสงครามเขาวิเคราะห์นะ
สอง
บักแตกครับบักแตกบักแตกทางนี้เขาเรียกว่าบักแตก
ลาวเป็นหัวเมืองขึ้นเลย300-400เปลี่ยนคนอยู่นะ จากฝรั่งมาอเมริกาอเมริกามาฝรั่งมาไทยอเมริกามาฝรั่งนะ
ที่พาแบบนี้เขามาพากันเองหรือว่ามันเป็นสเต็ปมาแบบนี้
มันบานออกเลย
เอามันบานออกเองอ๋อ
มันไม่ได้อันเดียวกันแน่ชิ้นส่วนมันจักที่แก ไม่รู้เห็นปะ มันบานเลยไปส่วน
เออ อ๋อดีนี่
มันก็บานได้เห็นปะ
เออนี่ข้างนั้น
นั่น มันบาน
เออ เออ มันจะประกอบเป็นสองชิ้นเวลามันบาดออกอะข้างในก็แตกแตกเทื่อนึง
ตัวนี้ดิ
เออ ตัวนั้นคืออยู่ข้างในอีกเทื่อนึง บักแตกบักแตก ครับ ปรากฏว่าเอาเป็นเครื่องประดับบาทเลย แจ็คว่าหลายบ่หลายล่ะจนเอาเป็นเครื่องประดับบาทเลยบักแตก
เมืองกับบ่เบิ่งเขาเจ้าเอง
ประตูโค้งสร้างปีพ.ศ. 2554 หรือ 2011 วัดคู่บ้านคู่เมืองของเมืองง่อยครับ พระธาตุครับ พระธาตุประจำวัด
กว่าปี
พระพุทธรูป300กว่าปีครับ เป็นคู่บ้านคู่เมืองของเมืองง่อย
มัน นาสี
พระพุทธรูปองค์นี้ไปรออยู่ประเทศพม่าครับ300ปีที่แล้ว แล้วก็ช่วงสงครามเวียดนามที่อเมริกามาทิ้งระเบิด วัดนี่เสียหายไปหมดครับ อันนี้คือบูรณะขึ้นใหม่ แต่องค์พระพุทธรูปบ่เป็นหยังครับ อันนี้คือเจ้าอาวาสเพิ่นอธิบายให้ฟังครับ
ประวัติมัน ปาตาขอคุณของพระเจ้าขององค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ จึงช่วยคุ้มครองที่ประเทศเพราะว่าประวัติของมันเป็นอย่างนี้ ย้อนฟังเลย
ฮะพี่น้องบาดดิขึ้นรถต่อบาดดิ
อันที่โตมันวันบอก
ได้หมด ได้หมด